สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในมื้อเย็นวันนี้นะครับ เป็นเมนูอะไรมาดูกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลย ตอนนี้ก็จะหั่นผักคะน้านะครับ หั่นตัวต้นก้านมันปอกเปลือกแล้วเนี่ย หั่นเฉียงๆหน่อยนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้จัดผักที่หัวจานก่อนอ่าคะน้าเอาใส่เข้าไปนะครับ เรียง ทั้งก้านทั้งใบก็ใส่เรียงเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราแช่ เย็นเอาไว้ก่อน ท่านที่ชมแล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไงทักทายเข้าไปคุยกันนะครับ ส่งความคิดเห็นเข้าไปได้เลย ตอนนี้ก็เอาพริกกระเทียมมาหั่นแล้วเดี๋ยวก็ มีดย่ำย่ำย่ำเข้าไปนะครับ ให้พริกกระเทียมเนี่ยมันละเอียดสักนิดนึง หั่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ หั่นแต่พริกกระเทียมครับ นิ้วเอาไว้ <laughs> หั่นไปครับ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆแต่ว่องไวนี่แหละครับ คือการย่ำพริกกระเทียมนี่ กดมีดแล้วก็หั่นเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเอาใส่ถ้วยนี่แล้วปรุงใส่มะนาวเข้าไปนะครับ ครึ่งลูกใส่เกลือปลายช้อนชานิดเดียวพอช่วยดึงรสชาติของ เอ่อน้ำที่เราจะปรุงเนี่ยแหละครับ น้ำตาลทรายใส่ไปหนึ่งช้อนชาเต็มๆเลยครับ นี่ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนชา ใช้น้ำปลาดีนิดนึงนะครับ รสชาติของตัว น้ำที่เราปรุงรสเนี่ยมันจะได้มีความอร่อยหอม ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาก็จะมาหั่น อันนี้จะใช้เนื้อสันคอหมูหนำเนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกกันหมูหนำ สามร้อยกรัมหั่นให้ความหนามันก็ประมาณสักเซนหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเวลาเอาไปย่าง จะย่างเตาถ่านหรือจะไปย่างในกระทะเทฟลอนอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาสะดวก อันเนี้ยผมจะใช้ย่างในกระทะเทฟลอน แต่มันล่อนหมดแล้วครับตัวเทป เหลือแต่กระทะแล้วครับ <laughs> อย่าลืมนะครับท่านที่ชมคลิปนี้แล้วสนับสนุนเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดได้เลยครับ ใต้กระดิ่งเนี่ยครับ ใต้คลิปเลยครับ ตัวหนังสือแดงๆ และกดกระดิ่งด้วยครับ นะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป อันนี้ความหนาพอดีเวลาเราย่างไฟปานกลางไม่ต้องแรงมาก ผิวของเนื้อหมูมันก็โดนความร้อนที่กระทะแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอม ข้างในก็สุกพอดีครับ ถ้าเราหั่นหนาไปความสุกมัน มันก็จะช้า อาจจะข้างในบางทียังไม่สุกดี ถ้าย่างขนาดเนี้ยจะได้ความฉ่ำ ของน้ำในตัวเนื้อหมู ยิ่งถ้าใครสะดวกย่างเตาถ่านยิ่งดีนะครับแต่อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดอยู่ อพาร์ตเมนต์อะไร ง่ายใช้กระทะย่างเอา นะครับย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาหั่น วิธีการหั่นเนี่ยก็หั่นจะหั่นเข้าหาตัวก็ได้แต่ขอให้หั่นให้มันให้มันแบนหน่อยนอนมีดนิดนึงถ้าเราไม่ถนัดหั่นเข้าหาตัวเราก็หั่นออก ก็ได้นะครับเอาตามที่ท่านสะดวกเลยนี่แหละครับกลิ่นหอม นะครับอันนี้ผมก็จะหั่นให้ดูอันนี้หั่นเข้าหาตัว ความหนากำลังดีไม่ต้องหนามากนะครับเวลาเรามาจัดเรียงในจานแล้ว ราด ตัวน้ำปรุงรสเข้าไปก็มันจะซึมซับ ดูดน้ำปรุงรสเข้าไปก็ได้ความอร่อยรสชาติจัดจ้านเลยครับ ตอนนี้ผมจัดหั่นเรียงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ที่จานหลังจากที่จานเนี่ยเราเอาออกมาจากตู้เย็นและที่เราแช่ตู้เย็น อย่าลืมนะครับส่งความคิดเห็นคอมเมนต์ทักทายกันเข้าไปได้นะครับ มีอะไรติหรือจะชม หรือจะพูดคุยกันส่งความคิดเห็นไปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามใต้คลิปนี้ครับกดเลยตัวหนังสือแดงๆนี่แหละครับกดได้เลยครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป อันนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเอาน้ำหมูที่เราย่างแล้วเนี่ยราดลงไปด้วยนี่แหละครับมันได้ความชุ่มฉ่ำจากนั้นก็ราดน้ำปรุงรสนี่ลงไปเลย โอ้กลิ่นหอมครับ เนื้อหมูข้างในก็ยังฉ่ำอย่าลืมนะครับสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับอร่อยกับตาปุ๊ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป โอ้เมนูวันนี้ถ้าท่านทานอาหารเย็นอยู่เห็นนี่ทำเป็นทานเล่น ทำทานกับข้าวหรือจะทานกับ เหล้า ได้ทั้งนั้นเลยครับ สำหรับท่านคอแอลกอฮอล์ก็เห็นแล้วโอ้น้ำลายสอเลยครับอย่างนี้เป็นกับแกล้มดีชั้นเลิศ นี่แหละครับ เมนูสำหรับวันนี้หมูคำหวาน หวานอย่างไรต้องลองทำครับอร่อยรสชาติจัดจ้านมีผักแกล้มเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอร่อยกับตาปุ๊ ด้วยการกดติดตามที่ใต้คลิปนะครับตัวหนังสือแดงๆ นะครับกดได้เลยครับ สำหรับวันนี้ ก็ ต้องกล่าวคำล่ำลาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ